ประชาชนทั้งประเทศ คงจะรุ้น กันระทึกใจนะครับว่า ท่านอนุทินชาญวีรกุล จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32ของประเทศไทยไหมนะครับ เพราะว่า ในขณะที่พรรคประชาชน เทเสียงมาสนับสนุน ให้ คุณอนุทินชาญวีรกุล ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32เพื่อแก้ไขปัญหาประเทศชาติในยามที่ มันมีปัญหาอุปสรรค อย่างนี้นะครับ เพราะ คุณอุ๊งอิ๊งโดนศาลวินิจฉัยให้ พ้นการปฏิบัติหน้าที่ไป พอพ้นการปฏิบัติหน้าที่ไปเนี่ยเท่ากับคณะรัฐมนตรีทั้งคณะของคุณอุ๊งอิ๊ง มันหมดสภาพไปแล้วครับ ไม่ได้รับความไว้วางใจ จากศาลรัฐธรรมนูญมันหมดสภาพ ตอนนี้สภาพของ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ นายกรัฐมนตรีคือคุณภูมิธรรมกับ คณะรัฐมนตรีที่ ตั้งกันมารักษาการอยู่นี่นะครับ มันเหมือนกับ พูดภาษาชาวบ้านไม่ต้องไปเอาข้อกฎหมายไม่ต้องไปเอากฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ เหมือนกับลิเก คณะนั้นเขาเลิกจ้างแล้วเขาไม่เอาแล้ว นะครับเขาให้เลิกแสดงแล้ว ลิเกคณะนั้นนะครับเขาให้เลิกแสดงแล้ว ก็ ให้คนมาเฝ้าโรงเขาไว้นะครับให้คนมาเฝ้าโรงเขาไว้คือท่านภูมิธรรม มา ปฏิบัติหน้าที่นายกชั่วคราวนะครับ เพื่อเข้าสู่กระบวนการ ในระบอบประชาธิปไตยคือสรรหานายกรัฐบาลคนใหม่นะครับ หรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ถ้าเกิดว่า เขารวมเสียงได้แต่ปรากฏว่ามันรวมเสียงไม่ได้ไม่พอนะครับ พรรคที่มีเสียงมากที่สุดคือพรรคประชาชนเนี่ย เขาเห็นว่า ทางภูมิใจไทยคุณอนุทินนี่เหมาะกว่า นะครับเขาก็ตกลงปรงใจนะครับ สนับสนุนคุณอนุทินแต่ปรากฏว่าคุณภูมิธรรม ใจเด็ด ยื่นยุบสภาไปเลย <laughs> ท่านใจเด็ดอยู่แล้วท่านภูมิธรรมนะครับ ท่านใจเด็ดอยู่แล้ว เวลาตัดสินใจอะไรก็จะเด็ดขาดนะครับ ยื่นยุบสภาโดยส่วนตัวผมมองว่า นายกรักษาการเนี่ยไม่มีอำนาจยุบสภาครับ เขาให้ทำหน้าที่แค่ชั่วคราว ไม่ใช่ตัวจริง นะครับไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่นายกตัวจริง การเสนอขึ้นไปยุบสภาเนี่ย ไม่ควรกระทำ ผลัก ภาระ ไประคายเบื้องยุคลบาท ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะอำนาจการยุบสภานั้นเป็นอำนาจของ พระมหากษัตริย์ สถานการณ์มันไม่ใช่ว่า ไม่สามารถจะเลือกนายก ไม่ได้นี่เลือกได้นะครับ แต่ท่านชิงยุบสภาไปนะครับโดยส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าไม่สมควรกระทำนะฮะไม่สมควรกระทำไม่สมควรที่จะเสนอยุบสภาไประคายเคืองเบื้องยุคลบาท นะครับความเห็นส่วนตัวผมนะครับ เสนอไปแล้วเนี่ย ปกติเราข้าราชการเนี่ยเราจะไม่กล้าทำ เราจะไม่กล้าทำนะฮะข้าราชการประจำเนี่ยจะไม่กล้าทำครับอะไรที่ เราพิจารณาไตร่ตรองแล้วมันจะทำให้ระคายเคืองเบื้องยุคลบาทนี่เราจะไม่กล้าทำกันครับ นะครับ แต่นักการเมืองท่านอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับท่านอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ ว่าท่านมีอำนาจนะฮะ เดี๋ยวผลมันก็จะตามมานะครับเดี๋ยวผลก็จะออกตามมานะฮะ เห็นว่าเสนอยุบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะผมก็ ไม่ได้ติดตามข่าว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาเสนอไป การใดที่จะเสนอลงพระปรมาภิไธยเนี่ยต้องผ่าน เรื่องเนี่ยจะต้องผ่านไปที่สำนักองคมนตรี ต้องผ่านไปที่สำนักองคมนตรีนะครับซึ่งมีท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นประธานองคมนตรีนะครับ คณะองคมนตรีจะต้องไตร่ตรอง ว่ามันชอบไหม มันสมควรไหม นะครับ ถ้าสมควรถูกต้องตามทำนองครองธรรม คณะรัฐมนตรี คณะองคมนตรีก็จะนำ ความขึ้นกราบบังคมทูล อยู่ในอำนาจวินิจฉัยของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับแต่ว่า เรามองผมมองส่วนตัวผมนะครับในฐานะผมเป็นอดีตข้าราชการประจำเนี่ยผมมองว่าเรื่องอย่างนี้ไม่น่าจะ เสนอขึ้นไปเลยนะครับ ระคายเคืองเบื้องยุคลบาทนะครับเราก็มารอกันลุ้นกันต่อไปนะครับว่า ท่านอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่32ของประเทศไทยไหม นะครับ ผมอยากให้มีนายกเร็วๆครับอยากให้คุณอนุทินเป็นนายกไปเลยนะครับมาเนี่ยจะได้ดูฝีมือนะครับหลังจากที่เป็นมวยรองมานานนะครับ ดูฝีมือคุณอนุทินนะครับว่า ในช่วงเวลาที่รับปาก เขาเข้าไว้ว่า4 เดือนจะยุบสภาเนี่ย จะมีฝีมือ ฝีไม้ลายมือเฉียบขาดขนาดไหนนะครับ แต่ผมมองว่าการที่มีนายกใหม่เนี่ยโดยมาจากพรรคภูมิใจไทยเนี่ย มันจะทำให้สถานการณ์ไทยกับกัมพูชาเนี่ยดีขึ้น ที่ผมพูดนี่ผมห่วงเรื่องเดียวครับ เรื่องสถานการณ์ไทยกับกัมพูชา ท่านอนุทินต้องเด็ดขาด ท่านก้าวขึ้นมาเป็นนายกแล้ว แม้มันจะมีเวลาแค่3 เดือน4 เดือนท่านต้องเด็ดขาดครับ นะครับเด็ดขาด